เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็เรา มาอยู่กันที่ ตรงที่เดิมนะครับไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกอยู่ตรงนี้แหละ ผมสรุปเรื่องของการ workflow นะครับ จากที่จับเวลาดูก็คืออยู่ในช่วงหลักของ3นาที10 3นาที20 3นาที40วินาที3นาที17 3นาที23 3นาที40วินาที ในส่วนของ workflow ตรงนี้ ผมขออนุญาตไม่ใช้เวลา ที่ทำเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของการ เติมน้ำการถ่วงการ กดการชั่งกาแฟอะไรต่างๆ ซึ่ง มันอาจจะเป็นที่เพราะว่ามันเหลื่อมกันแค่หลัก10วินาทีอาจจะเป็นความช้าเร็ว ของการชงของผมเองนะของแอดหางเองเนี่ยแหละเพราะนั้นผมขอใช้ดุลยพินิจ ในส่วนตัวเรื่องของความสะดวกในการชงที่ผมหยิบจับอะไรต่างๆผมให้350อันดับ1นะครับเนื่องจากว่า เขาเป็นกระบอกที่เติมและใช้คันโยกโยกง่ายออกง่ายก็ขอให้ตัวนี้มาเป็นเบอร์1ในการ workflow ด้วยเพราะว่าฐานมีน้ำหนักสูงอะไรต่างๆนะครับ เบอร์2ผมให้เจ้าตัว linglong นะครับเนื่องจากสามารถ หมุนและเทน้ำทิ้งออกด้านข้างได้ ไม่ต้องไขเข้าไขออกต่างๆอย่างเจ้าตัวนี้จะต้องไขหลายรอบจากที่เมื่อสักครู่ตอนคลิปที่ เราทำจะเห็นได้ว่าผมต้องไขขึ้นไขลง3รอบเพื่อเดรนน้ำข้างในออกแล้วก็ยังออกไม่หมดในตอนที่เอาออกมาแคะเอามาออกเอา ก้านชงออกมาเคาะ กากกาแฟทิ้งนะครับก็เป็นเบอร์2แล้วก็เบอร์3ตามลำดับ ส่วน คุณผู้ชมทุกๆท่านที่ดูอยู่เนี้ย จะชอบรูปแบบไหนหรือชอบ workflow แบบไหนอันนี้อยู่ที่ตัวคุณเอง คุณสามารถเลือกเองดูจากสิ่งที่ผมทำแล้วดูจากชีวิตประจำวันของทุกคน กันต่อ นะครับก็เป็นอันจบกันสำหรับ ในเรื่องของข้อที่3ใช่ผมดูจำไม่ได้แล้วนะข้อนี้แหละเรื่องworkflow การทำงานต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาดูข้อที่ทุกคน อยากจะรู้กันก็คือการชิมเดี๋ยวผมจะเริ่มชงใหม่ และชิมใหม่ทีละแก้ว ครับผมก็เตรียมอุปกรณ์แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมให้ดูช็อต close up ของการไหลของน้ำกาแฟของแต่ละตัว อีกครั้งหนึ่งผมจะตัดภาพไปตอนชงออกไปแล้วก็ไปดูมุม close up แล้วถอยออกมาชิม เดี๋ยวเราเริ่มจากเจ้าตัวนี้กันก่อนพร้อมแล้วไปเลย ก็เสร็จไปแล้ว เดี๋ยวเรามา มี body ครับมีความหวาน มี body มีความหวาน มีความเปรี้ยวหน่อยๆ อันนี้เป็นกาแฟที่ผมคั่วเองนะครับใช้ บราซิลเคนยาเอธิโอเปีย3ตัว สิ่งที่มันควรจะได้คือถั่ว กับ ผลไม้เล็กๆเบอร์รี่เล็กๆน้อยๆซึ่งก็มีให้ ได้รู้สึกสัมผัส แต่เดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบกับอีก2ตัว ครับผม หลังจากชิมเจ้า350ไปแล้วเดี๋ยวรอชงตัวนี้ ไปดูภาพ close up แล้วเดี๋ยวเราออกมาชิมแล้วเปรียบเทียบกันนะครับ ก็เสร็จกันไปกับเจ้า linglong นะครับ ผมว่า body ของตัวนี้มาดีกว่า ของตัว350มาดีกว่า รสชาติหรือว่า flavor พอมีบ้างครับแต่ตัวนี้จะติด เปรี้ยวกว่า อาจจะ ถ้าใช้ศัพท์ผมจะบอกว่าตัวนี้ ชง under กว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ ส่วนภาพรวมเดี๋ยวเราไปคุยหลังจากได้ชง จากอีกตัวหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะ overall ของ3ตัวสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง โอเคครับผ่านไป2ตัวมาถึงตัวสุดท้ายของเรา มิสเตอร์ฉาน มิสเตอร์ฉานมิสเตอร์ฉานนี่หมุนโชว์โลโก้กลุ่มด้วย ก็เดี๋ยวเราเหมือนเดิมครับไปดูภาพ close up ของการกดช็อตกันแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปทีเดียวของ3ตัวนี้พร้อมๆกัน ครับก็จบกันไปแล้วกับทั้ง3ตัวนะครับอันนี้ตัวสุดท้ายเรามาชิมกัน และเราก็ได้ชิมกาแฟ จากทั้ง3ตัว ด้วยฝีมือการชงของแอดหางเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่เราสิผมคนเดียวอ่ะผมชิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วของทั้ง3ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาสรุป รสชาติของการสกัดของเจ้า3ตัวนี้กันดีกว่านะครับแก้วแรกที่ผมชิมเป็นของ350นะครับแก้วที่2 linglong แล้วก็แก้วที่3เป็นของ chan โลโก้หายอ่ะมาโฆษณากลุ่มหน่อย กลุ่ม manual Espresso นะครับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสามารถเข้าไปหาข้อมูล เกี่ยวกับเครื่องชง manual Espresso ได้ที่กลุ่ม Manual Espresso Thailand กลับมาต่อกันที่รสชาตินะครับ รสชาตินั้น ในเรื่องของ body และ flavor แล้วก็เรื่องของ after taste ต่างๆนะครับผมให้350เป็นอันดับ1นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า เป็นคันโยกแล้วผมสามารถเล่น pressure profile นะครับ pressure profile คือการใช้แรงดันในการ control ของ ควบคุมแรงดัน ได้สะดวกที่สุดแล้วก็ควบคุมง่ายที่สุดนะครับทำให้สามารถเลือกที่จะสกัดรสชาติ acidity เล็กน้อยแล้วก็มีความหวานแล้วก็ after taste ที่มีความหวานชัดได้มี body ได้นะครับในส่วนเจ้า2ตัวนี้นะครับ เจ้า2ตัวนี้ ผมว่าอารมณ์คล้ายกันนะครับมีความคล้ายกัน แต่ตัว linglong อาจจะสกัด body ออกมาได้ชัดกว่าเล็กน้อยนิดเดียวไม่เยอะมาก after taste ใกล้เคียงกัน chan สามารถทำความ clean สะอาด bright มากกว่า นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพอ body ลดลงทำให้เรารู้สึกถึงความ clean มากกว่าตัวนี้ อันนี้จากประสบการณ์ที่ใช้เนาะไม่ใช่เฉพาะแก้วเมื่อกี้นะครับจากประสบการณ์ที่ผมใช้มา3ตัวเนี่ย ตัว350จะมีข้อเสียที่ว่าถ้าเราเล่นโปรไฟล์ไม่ดีมีโอกาสที่จะ over extract ได้ง่ายติดขมติด burn ได้ง่ายแต่2ตัวนี้ควบคุมได้ดีกว่า ก็ในเรื่องของรสชาติเนี้ยผมว่าไปอยู่ที่ การ ชำนาญความชำนาญของแต่ละคน ผมไม่ให้คะแนน ในส่วนนี้ดีกว่าว่าใครจะชนะเพราะทั้ง3ตัวสกัดได้ใกล้เคียงกันมากๆนะครับเพราะว่าทั้ง3ตัวสามารถทำแรงดันได้ถึง 9-10 บาร์และมีการควบคุมแรงดันได้ แต่ 350 สามารถ control ได้ง่ายกว่าเพราะว่าเมื่อเราต้องการผ่อนเราก็ผ่อนแรงเมื่อเราต้องการหนักเราก็กดแรง2ตัวนี้เมื่อเราต้องการผ่อน pressure เราอาจจะต้องไขย้อนเมื่อไขย้อนปุ๊บแรงดันจะเปลี่ยนไปเยอะการไขกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งจะทำได้ยาก ทำให้ตัวนี้สามารถ control pressure profile ได้ง่ายกว่าแต่สำหรับมือใหม่ผมให้2ตัวนี้ชงง่ายกว่า หลังจากที่เราชงกันเรียบร้อยแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องไม่พูดถึงเลยไม่ได้นั่นคือการล้างทำความสะอาด ด้านใต้ shower ของแต่ละเครื่องรวมทั้ง การล้างภายในกระบอกของแต่ละเครื่อง นะครับ จาก 350 psi นะครับเราสามารถ ถอดออกมาและเอาชิ้นนี้ไปล้างได้เลย นะครับlinglong เราสามารถถอดก้าน ไขฝาปิดกระบอกสูบออก และ ไขชิ้นนี้ เพื่อ เอาข้างใต้ไปล้าง แล้วก็ล้างภายในได้นะครับตัว ฉานก็เช่นกันครับเราสามารถไข ตรงนี้ออกเพื่อไปล้างภายในแต่ข้อสังเกตของฉานนิดนึงคือว่าเราไม่สามารถถอด ฝาด้านบนออกเหมือน350และlinglongได้การถอดเพื่อทำความสะอาดภายในนั้นจะทำได้โดย อันนี้สอนเลยนะถือว่าผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ทำความสะอาดกันบ้างหรือเปล่าหรือว่าใครรู้แล้วก็ ข้ามไป นะครับผมจะใช้วิธีการไขน็อตชิ้นบนออก เอาวาล์วตัวนี้ออกและหมุนให้ลงต่ำสุด ปกตินะครับตัววาล์วจะล็อกอยู่ เราจะขันได้สุดประมาณขนาดนี้ เราจะขันลงไปมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะไปกระแทกกับ IMS หลายๆคนอาจจะกลัวแต่ผมถอดออกครับ เราหมุนลงไป หมุนลงไปเลย หมุนลงไปอีก โอเค shower ด้านล่าง ก็จะออกมา ให้เราไปล้างทำความสะอาดทั้งด้านในและด้านนอกได้ นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะ ล้างภายในกระบอกชง เราก็สามารถไขมันย้อนกลับขึ้นมา โอเคแล้วเราก็ถอดชิ้นนี้ออกไปล้าง ก็จะสังเกตได้ว่าเราจะสามารถล้วงเข้าไปล้างภายในกระบอกชงได้ สำหรับเรื่องของการทำความสะอาด ผมก็ให้350เนาะอย่างที่เห็นเลยคือเราดึงออกสลักตัวเดียวใช้งานง่ายแล้วก็ไปล้างได้เลยเก็บตากเสร็จสิ้นอีก2ตัวก็สามารถทำได้แต่ก็ไม่ได้สะดวกเท่า350เรามาสรุปคลิปนี้กันนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผลของการทดสอบ ในหลายๆประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ dimension นะครับเรื่องขนาดความสวยงามต่างๆผมก็ได้พูดไปแล้วความสวยงามขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่บ้านท่านอยู่ที่บาร์เคาน์เตอร์บาร์ของท่านว่ามีขนาดพื้นที่ขนาดไหนวางตัวไหนแล้วจะสวย การพกพาการเดินทางต่างๆตัวนี้ไม่เหมาะเดินทางอย่างยิ่ง ถอดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆได้ไม่ได้เลยอย่าเรียกว่าได้เรียกว่าไม่ได้เลยก็จะต้องยึดติดตั้งแท่นอยู่ขนาดนี้2ตัวนี้สามารถถอดออกมาเป็นชิ้นพับได้ จนกระทั่งใส่กระเป๋าใบเล็กๆได้ สามารถพกไปเดินทางได้แต่ถ้าถามผม เมื่อเราไปต่างจังหวัดผมก็อยากจะไปชิมร้านกาแฟที่ดีๆของต่างจังหวัดมากกว่าที่จะเอาไปชงเอง แต่สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเดินทางเข้าป่าแคมปิ้ง2ตัวนี้เหมาะกว่า350เป็นอย่างแน่นอน เรื่อง workflow เป็นเรื่องของความชำนาญในการชงถ้าเพื่อนๆชงกันบ่อยๆซึ่งผมเนี่ยใช้ตัวเนี้ย350มา1ปีประมาณเกือบๆ1ปี ผมคล่องกับเขาแล้วทำให้ผมสามารถทำเวลากับเขาได้ดีมาก ตัวนี้ผมใช้มา 3-4 เดือนก็สามารถทำเวลาได้ดีกว่า linglong ซึ่งผมเพิ่งได้มาใช้ประมาณ1อาทิตย์มาเทสประมาณ1อาทิตย์ ถ้าหากว่าเราคล่องกับเขาเราอาจจะทำ workflow ได้ดีกว่าแต่ทั้ง3ตัวสรุปต่อ1แก้วอยู่ที่ 3-4 นาที ในการชง1แก้วและพร้อมจะชงในแก้วต่อไป เรามาพูดถึงเรื่อง flavor รสชาติ body การสกัดของทั้ง3ตัว ผมให้การสกัดของทั้ง3ตัวใกล้เคียงกัน แต่ข้อสังเกตนิดนึงคือตัวของ350นั้นสามารถเล่น pressure profile ได้สะดวกกว่าแต่ มันก็ มาคู่กับการที่จะต้องใช้แรงดันที่มากกว่านั่นแปลว่ากำลังแขนของเราที่ต้องใช้ จะเยอะกว่าของอีก2ตัว ส่วน2ตัวนี้ นะครับด้วยระบบเดียวกันคือระบบมือหมุน ใช้แรงงานที่น้อยกว่าใช้พลังงานของแรงมนุษย์ที่น้อยกว่าเพราะมีเกลียวมาช่วยทดแรงตรงนั้นออกไปแต่ทั้งนี้ก็สามารถฝึกฝนหรือ ทำบ่อยๆจนเข้าใจระบบของมันอาจจะทำได้ดีขึ้น สุดท้ายนี้ถามว่าจะเลือกตัวไหนของ3ตัวนี้ถ้าจะต้องจ่ายเงินไปในราคา10,000 กว่าบาทเท่ากันหรือใกล้เคียงกัน ผมก็จะบอกว่าอยู่ที่ความต้องการของทุกคนครับแต่ละเครื่องชงนั้นมีคุณสมบัติและอัตลักษณ์ของตัวเอง ลองคิดและพิจารณาดูเองว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน เครื่องชงชิ้นไหนเมื่อวางกับบาร์ ของที่บ้านแล้วมันจะโดดเด่นให้ความสวยงามขึ้นมาได้ คุณมีแรงพอที่จะเล่น 350 หรือไม่ คุณชอบที่จะพกใส่กระเป๋าเดินทางหรือไม่ นั่นแหละครับคือคำตอบของคำถามที่บอกว่าเครื่องไหนนะจะเหมาะกับเรา และนี่คือข้อสรุป ของการทดสอบ 3 เครื่องนี้ สำหรับตัวผมเองผม เลือกการเล่นกับ Pressure Profile ผมชอบตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆชอบตัวไหนจากบทสรุปของผม คอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน วันนี้คลิปผมคงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในคอนเทนต์หน้าว่าเราจะ ทำเรื่องอะไรกัน อยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์กันดู อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ครับกับแอดหางจากกลุ่ม Manual Espresso Thailand ขอบคุณครับ